ครับเดี๋ยวมาถ่ายกันอีกคลิปนะเมะื่อกี้ปามสะบัดครับเหยื่อหลุดจากกิปติดปากไปเลยถ้าเปลี่ยนเอาเป็นตัวนี้มาใช้เหยสียท่าเลย ดังหลักเลยไม่ได้มองอขึ้นมาเล,าเลยขึ้นมาเล,าเลยแต่กามี bỏ gấp tôi dài gấp ครับตอนนี้สายโลครับ ครับก็ว่าจังครับ